กันเรียบร้อยแล้วนะฮะเริ่มกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับโอ้พี่บุ้งนี่มานั่งรอตั้งแต่เช้านะครับได้เวลาของพี่บุ้งแล้วนะพี่บุ้งโอเคนะ <laughs> นี่ผมคุยกับพี่อยู่นิดนึงนะฮะเราคุยตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผมเอางี้เช็คเสียงตามบ้านหน่อยดีกว่า นะฮะเช็คเสียงกันหน่อยดีกว่าเริ่มต้นที่น้องเล็กก่อนแล้วกัน น้องเล็กนี่คือใคร ตั้ม เอาขอเสียงน้องตั้มหน่อยแล้ว ได้ข่าวว่าคุณตั้มเนี่ยคุณตั้มเนี่ยพี่เลย อ่า แรงดีไม่มีตก คนต่อไป คนต่อไป ขอเสียงให้น้องตรงๆหน่อยแล้ว ตรงตรง วันนี้มากับพี่ชาย ชื่อ ตุงตุงครับผม อะไร <laughs> นะครับผมขอนิดนึงนะฮะอ้าวมาสุดท้ายขอเสียงน้องจัมโบ้หนึ่งที อยู่ทางนี้นะทางนี้นะทางนี้นะฮะ นี่แฟนคลับน้องจัมโบ้ใช่ไหมจ๊ะ แล้วเดี๋ยวนะฮะ โทษโทษนะพี่โทษนะฮะโทษนะฮะ อันนี้อุปกรณ์เต็มเลยไฟผมว่าตรงนี้ไม่มีบ้างเหรอครับผมนะฮะอ๋อไม่เป็นไร อ๋ออยู่ที่ใจครับผมนะฮะโอเคเราเน้น option อย่างอื่นมากกว่าโอเคนะครับผมเอาตอนนี้พร้อมแล้วล่ะพร้อมยังพวกเรา ถ้าพร้อมแล้วพบกับนะฮะน้องๆเดอะสตาร์
สวัสดีชั้นบนด้วยครับผมสวัสดีชั้นสองสวัสดีชั้นสามครับ ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน ผมนั้นโดนมันไปแต่ตกหลุมรัก เหมือนจะโดนคำสาปมีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่วาย You wanna be my baby You wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน คงเป็นคนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง
ขอเสียงสาวๆสาวๆหน้าเกาหลีหน่อย
ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราเข้ามา บอกหัวใจเอาไว้ว่า
I love you everybody. See you tomorrow. Thank you. こんにちは。
こんにちは。
พูดถูกเหรอ
你好。
เฮ้ยผมอ่านหนังสือแล้วนะสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะวันนี้ที่โชว์ดีซีด้วยนะครับ พวกเรานี่วันนี้เขาเรียกว่า K Celeb Showtime
K Celeb Show Time
K นี่คือเกาหลี
อ่า
นะครับผม Celeb นี่คือพวกเราเอง
โอเคครับพี่
เป็นศิลปินสายเก่า
อ่า
เกาหลีเหรอครับ
ตลอด
อ่ะมึงจะส่งมาสิไม่ได้คิดมา บ้าบอคอแตกคนไม่ได้คิดมานี่ก็ส่งจังเลย
อ่ะเราเราแนะนำตัวสักหน่อยไหมพี่
ได้ครับผม
เผื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้จัก
แล้ว
เริ่มที่
นายเลยนายเลยนายเลย
สำหรับผมนะครับ อยู่กับผมแล้วปลอดภัยครับ ผมชื่อ
ชื่ออะไรครับ
ทรงยาคุมครับ
นี่นะครับ ไม่ต้องสงสัยครับพวกเราตลก Google ครับผม ไม่ต้องห่วงเลยไว้ใจพวกเราได้ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ผม กางเกงลิงครับผม
กังเกงลิง
ทุกคนต้องมีพกไว้
ครับผม
ถูกต้อง
ต้องมีไว้ติดตัว
สวัสดีครับผมเป่าบุญจินครับผม เป่าบุญจิน ชอบดู
มัน
ฮะ
มันมันเกาหลีตรงไหนนะพี่
เอ่อพี่กอบมุกพี่โตโน่มาพี่โตโน่ก็เป็นจันเจ้าเลยเป็นเป่าบุญจินแทน
โอเค
วันนี้
เออ
อ่าวันนี้นะครับทุกคนวันนี้ต้องบอกเลยว่า เราดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโชว์ดีซีนะครับต้อง
ครับ
ถูกต้องครับ
บอกว่า ที่นี่นะครับเป็นเรียกว่าศูนย์การค้าแบบแนวใหม่
ครับเป็นศูนย์การค้าแบบศูนย์รวมคนที่ชอบสไตล์เกาหลีเกาหลี
นะครับ ถูกต้องถูกต้องเลยไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นเสื้อผ้า
ใช่
อาหาร
รองเท้า
ถูกต้องต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายสำหรับคอเขาบอกว่าติ่งเกาหลี
เออติ่งเกาหลีครับ
มีใครเมื่อวานไปตาม ก็อตเซเว่นไหมครับ บอกเลยวันนี้นะครับพวกเราโชว์ดีซีเราสู้สิครับพวกเรา
สู้เราไม่ได้
ก็อตอาร์มี่สวัสดีด้วยครับ เฮ้ยเราอย่าไปยอมสิวะ
ได้ครับพี่
โถพวกเราก็อตอาร์มี่อยู่แล้ว
God Army ดีดีดี
เออ ดีนะวันนี้ต้องบอกว่าผมเคยได้มีโอกาสมาตรงนี้อยู่บริเวณบ้านผม
ครับ
ขึ้นไปกินอาหารชั้นห้าต้องบอกว่าอาหารอร่อยนะ
ครับ
อาหารนี่มีทุกสไตล์เป็น
อืม
Asian food นะครับไม่ว่าจะเป็นอาอาหารเกาหลีอาหาร
ใช่ครับ
อืม
จีนอาหารไทยนะครับเราจะคุ้นเคยกับอาหารไทย
ครับ
แต่อาหารเกาหลีที่นี่แบบว่าไม่ใช่ร้านเกาหลีธรรมดาเป็นแบบว่ายกจากประเทศเกาหลีมาเลย
โอ้โหต้อง
โอ้เป็นอาหารแบบของเซเลบเลย
ใช่ใช่เซเลบเขามาเปิดร้านหลายร้านนะพี่
ใช่เหมาะกับเซเลบอย่างเรามากนะที่จะขึ้นไปกินกัน
ร้าน
happy นะ
โอเคผมได้ยินเขาว่าเขามีห้องใครใครชอบกินทุเรียนบ้างครับกินทุเรียนใครชอบกินทุเรียนไหม อ่ามีมีคนชอบกินทุเรียนโอเค
อย่ามาอย่ามาทำเป็นไม่ยกมือ อย่ามา
เพราะว่าอะไรครับพี่โบมันมีห้องพิเศษ
ใช่ครับผมได้ยิน
มันเป็นเรื่องของกลิ่นไง
อ่า
บางคนไม่ชอบกลิ่นทุเรียนไง
ครับผม
เออก็เลยแบบว่าเขาก็จะมีห้องสำหรับกินทุเรียนกันแล้วก็มีแบบว่าฉีกแบบสด
ครับ สดสดร้อนร้อนๆในห้องเลยครับ
ๆบอกเลยว่าที่นี่ครบวงจร
ครับ
นี่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวว่าจะขึ้นไปดูองค์บากเลยนะ
เออ
เขามีองค์บากรอบพรีวิวซึ่งซีเนริโอทำนะครับผมเป็นบริษัทของพวกเรานะครับโปรโมทกันหน่อยนะครับ
เรื่องเรา อ่า เออหมดกันไป
ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดให้กับองค์บากด้วยครับ เอาล่ะวันนี้เรามีโชว์มากมายนะครับมาให้คุณผู้ชมได้มีความสุขกันเริ่มจากคนแรกใครดี
อ่ะ ครับผม ให้น้องตรงๆก่อนเลยดีกว่า
อ่า
อ่าเล็กสุดเรียงลำดับจากหล่อน้อยไปหล่อมากแล้วกัน
เฮ้ยเอ็งที่ดีเหรอเนี่ย เอ็งที่ดีมากเลย เออ
งั้นงั้นก็แสดงว่าพี่ตั้มเริ่มก่อนนะครับผม
ตรงตรง เอ็งพูดไม่ให้เกียรติราคาหน้าพี่เลยนะ พี่โดนไปหลายแสนนะน้องให้พี่ได้ร้องสุดท้ายเถอะ
ได้ได้
เออ
โอเค
เอาเป็นว่านะครับโชว์แรกนะครับขอเสียงดังๆให้กับตรงตรง
ก็ เพลงที่ผมจะร้องเนี่ย